สวัสดีครับ ผมเต้ยwhere2run นะครับ วันนี้กลับมาพบกับการรีวิวนาฬิกาเรือนนี้ครับ นี่คือ Amazfit T-Rex 3 Pro นะครับ ในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมได้มีโอกาสลองเจ้า Amazfit T-Rex 3 Pro เรือนนี้ อย่างเต็มที่มาแล้วนะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อเปรียบเทียบกับ Amazfit Balance 2 ซึ่งผมได้ลองไปเมื่อไม่นานมานี้ มันจะดีหรือว่าแตกต่างกันยังไง แต่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ถ้าเกิดอยากจะได้สรุปแบบเร็วๆเลยนะครับ ผมจะสรุปแบบนี้เลยว่า สมมุติว่าถ้าจะต้องเทียบกับเรือนนี้นะครับ ซึ่งก็คือ Amazfit Balance 2 เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังมองหานาฬิกาวิ่ง จะเลือกตัวไหนดี จริง ๆ 2 ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเน้นเรื่องของการวิ่งจริงๆนะครับ เน้นเรื่องความสบายในการสวมใส่ ทั้งตอนนอนตอนออกกำลังกาย แล้วก็สามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้ มีสายเปลี่ยนนะครับ2สี ผมแนะนำว่า Amazfit Balance 2 เนี่ยยังเป็นตัวเลือกที่ดี และผมคิดว่าใส่สบายกว่า T-Rex 3 Pro นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบกิจกรรม outdoor สายลุยขี่มอเตอร์ไซค์วิบาก mountain bike ปั่นจักรยานโหดๆ camping ยิงนกตกปลา ต้องการความทนทานถึกบึกบึน ผมว่า T-Rex 3 Pro น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดณตอนนี้จากค่าย Amazfit ครับ ผมขอเล่าสเปคคร่าวๆของนาฬิกาเรือนนี้ให้ฟังก่อนนะครับสำหรับสเปคของเจ้า Amazfit T-Rex 3 Pro เรือนนี้นะครับ ก็ถูกออกแบบมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ชอบการวิ่ง trail นะครับ เพราะว่ามันมีความถึกบึกบึนจริงๆนะฮะ สีที่เห็นอยู่ในมือนี้นะครับ เป็นสีที่เรียกว่า Tactical Black นะฮะ ก็จะมีความเข้มดุดันหล่อๆเลยนะฮะ อีกสีหนึ่งให้เลือกก็จะเป็นกรอบทองนะ ก็จะมีความหรูหราขึ้นอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกได้ว่าเพื่อนๆชอบสีไหนนะครับ สเปคที่มากับนาฬิกาเนี่ยค่อนข้างโหดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเฟรมกรอบของนาฬิกาเนี่ยทำมาจากไทเทเนียมอลลอยนะครับ ตัวปุ่มอะไรก็ทำมาจากไทเทเนียมอลลอย ซึ่งมีความแข็งแรงทนทานแน่นอนนะฮะผมทำการทดสอบแล้ว โดยการเอาไปทุบกับหินก็พบว่าไม่เกิดร่องรอยอะไรเลยนะครับ โดยเฉพาะตรงกระจก ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ไปลองมาแล้วเนี่ยกระจก sapphire ตัวนี้เนี่ยไม่มีร่องรอยอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ก็ต้องถือว่าทนทานมากๆ ตัวเรือนของตัวนี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่ 48 มิลลิเมตรนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นตัวเรือนที่มีขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะครับสำหรับคนที่มีข้อมือประมาณผมใส่แล้วก็จะออกมาประมาณแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นคนข้อมือเล็ก แนะนำว่าให้ใช้ตัวขนาด 40 มิลลิเมตรน่าจะเหมาะกว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะดูค่อนข้างใหญ่นิดนึง ระบบนำทางนะครับหรือว่า GPS เนี่ยมีถึง 6 ตัวด้วยกันนะครับ มาพร้อมกับ Offline Map ซึ่งสามารถที่จะดาวน์โหลดแผนที่ได้นะครับ รวมถึงค้นหาจุดต่างๆ หรือว่า POI Point of Interest ในนาฬิกาได้ และที่สำคัญคือมีระบบนำทางอัตโนมัติ built-in อยู่ในนาฬิกานะครับ ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการเดินทางนำทางเวลาไปเดินป่าหรือว่าวิ่ง trail อันนี้ก็จะมีประโยชน์มากๆ และที่สำคัญนะหลังจากที่ผมลองตัวดาวน์โหลด แผนที่ของการแข่งขันการวิ่ง trail เข้ามาในนาฬิกาเนี่ยต้องบอกเลยว่าความแม่นยำของ GPS ค่อนข้างสูง เพราะว่านาฬิกาตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ turn by turn navigation นะครับ หมายความว่าเวลาเราวิ่งไปเนี่ยมันจะบอกเลยว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกนอกเส้นทางไหมต้องกลับมากี่เมตร ซึ่งความละเอียดนะครับก็ค่อนข้างทำได้ดีมากๆ และค่อนข้างที่จะตรงมากๆเลย หลังจากที่ไปลอง ในงานวิ่ง trail มาแล้ว อันนี้บอกเลยว่าสะดวกมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบวิ่ง trail โดยเฉพาะเนี่ยผมแนะนำเลยว่านาฬิกาที่มันสามารถดาวน์โหลดแผนที่เข้ามาได้แบบนี้เนี่ย จะทำให้การวิ่งของเราสนุกขึ้นมากเลย และที่สำคัญนะครับก็คือโหมดของการออกกำลังกายที่ติดตั้งอยู่ในนาฬิกาตัวนี้เนี่ยมีมากถึง 180 ชนิดกีฬานะครับ สามารถ customize เพิ่มได้เองอีก ส่วนคนที่กำลังสนใจ Hyrox นะครับนาฬิกาตัวนี้ก็มีโหมด Hyrox built-in มาให้ด้วย ซึ่งก็ถือว่าสะดวกมากๆ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว สามารถใช้นาฬิกาตัวนี้ในการฝึกซ้อม Hyrox ได้เลย และนอกจากนั้นนะครับตัวนาฬิกาเองก็ยังมี speaker แล้วก็ตัวไมโครโฟนติดตั้งอยู่ในตัวนาฬิกานะครับ นั่นก็หมายความว่าเราสามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธทำการโทรเข้ารับสายได้เหมือนเจ้า Amazfit Balance 2 เหมือนกันนะครับ เสียงที่ได้จากไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงตัวนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างชัดเจนดีมากๆเลย และที่สำคัญเลยสำหรับสายวิ่ง trail นะครับนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Built-in Flashlight นะครับหรือว่าไฟฉายที่ติดตั้งอยู่ในตัวนะครับ สามารถที่จะเปิดโหมดต่างๆ ได้ความเข้มของแสง โหมดสีแดงไฟสีแดงก็มีนะครับเพื่อลดการรบกวนสายตานะครับ โหมดที่แรงที่สุดนะครับก็คือ Boost Mode สามารถให้ความสว่างได้ถึง 300 ลักซ์ซึ่งโหมดนี้เนี่ยจะสามารถใช้ได้ประมาณ 10 นาทีนะครับ แล้วมันก็จะย้อนกลับเข้าสู่โหมดปกติ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน จุดที่มืดมากๆเนี่ยสามารถใช้ไฟฉายตัวนี้ในการส่องพื้นได้ดีเหมือนกันขณะวิ่งนะครับ อายุของแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้ได้ประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับ เพราะว่าผมเองเป็นคนที่ใช้นาฬิกาค่อนข้างที่จะเยอะ ออกกำลังกายแทบจะทุกวันเลย ซึ่งต้องบอกว่า 2-3 สัปดาห์ต่อการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยผมต้องบอกว่าทำได้ดีเลยนะครับ ไม่ถึงกับต้องหงุดหงิด เพราะว่านาฬิกาหลาย ๆ รุ่นเนี่ยต้องบอกว่าบางทีใช้ไปไม่ถึงอาทิตย์ต้องชาร์จใหม่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ใช้ไปประมาณ 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ก็ชาร์จทีหนึ่งก็ถือว่าสะดวกมาก ๆ ที่สำคัญนะครับนาฬิกา Amazfit เนี่ยสามารถใช้งานได้ร่วมกับ Zepp OS นะครับซึ่งมีทั้งบน Android และ iOS ฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของการเชื่อมต่อกับนาฬิกาในการเก็บข้อมูลต่างๆ ถือว่าทำได้สะดวกมากใน Zepp OS ก็จะมีการจัดหมวดหมู่ของนาฬิกาที่เรามีอยู่นะครับรวมถึงการจัดแยกข้อมูลต่างๆ ซึ่งถือว่าสะดวกมากๆ ฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆมีนาฬิกาหลายเรือนเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะทำการ sync แล้วก็วุ่นวายนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะถูกจัดเก็บอยู่ใน Zepp OS นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสะดวกมาก ๆ และที่สำคัญเจ้า Amazfit T-Rex 3 Pro ตัวนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับฟีเจอร์ BioCharge ซึ่งเป็น Energy Monitoring นะครับ ควบคุมในการดูแลติดตามสุขภาพของเรา ซึ่งระบบตรงนี้เนี่ยทาง Amazfit เขาทำการออกแบบแล้วก็เขียนอัลกอริทึมของตัวเองขึ้นมา ซึ่งนั่นก็หมายความว่า feature นี้นะครับเป็นระบบที่คิดค้นขึ้นมาเองของทาง Amazfit นะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าเขาใช้ระบบของคนอื่น แล้วก็ทำการตรวจเช็คสุขภาพของเรา ฉะนั้นในเรื่องของความแม่นยำเนี่ยมาตรฐานก็จะเป็นของ Amazfit ซึ่งถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ ตัวอย่างเช่นผมใช้ในการติดตามจำนวนนับก้าวของแต่ละวันนะครับ รวมถึงการ track การนอนหลับของผมทุกๆวันนะครับ ซึ่งตลอดระยะเวลา 1 เดือนที่ผ่านมาผมก็สวมใส่นาฬิกา Amazfit นอนทุกวัน ซึ่งมันก็เป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญนะครับ ที่จะบอกว่าเราต้องไปพัฒนาที่จุดไหน เราต้องนอนเยอะขึ้นไหม เราต้องหลับยังไง เราต้องเตรียมตัวยังไง และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมาก ๆ ของ Zepp OS ก็คือมีตัวแอปพลิเคชันอื่น ๆ อีกมากมายให้เพื่อน ๆ ดาวน์โหลดได้ในตัว Zepp OS นะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าสะดวกมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว Face Watch ตัวแอปต่าง ๆ ที่สามารถโหลดมาใช้งานได้แบบฟรี ๆ แล้วแอปทุกอย่างเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อนาฬิกา Amazfit เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบสะดวกมาก ๆ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี้นะครับ ต้องบอกเลยว่านาฬิกาตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเรือธงของ Amazfit นะครับ ฉะนั้นราคาเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับ ราคาป้ายอยู่ที่ 17,990 บาทนะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปลองเช็คดูตามแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยราคาน่าจะถูกลงแล้วนะครับ ถ้าเกิดรวมส่วนลดอะไรต่างๆ ยังไงลองไปเช็คดู เพราะผมคิดว่าราคาหมื่นต้นๆนะครับกับนาฬิกาตัวนี้เนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆ กับสาย trail นักวิ่ง trail นะครับ นักวิ่งทั่วไปหรือว่าสายที่ชอบกิจกรรม outdoor ยิงนกตกปลามอเตอร์ไซค์คือทนทานคุ้มค่าแล้วก็ฟีเจอร์แบบจัดเต็มมากๆ ผมก็จะสรุปอย่างนี้อีกครั้งนะครับ ถ้าเกิดจะต้องเปรียบเทียบนาฬิกา 2 เรือนนี้ที่ผมได้ทดสอบมาในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย Amazfit Balance 2 กับ Amazfit T-Rex 3 Pro ถ้าเพื่อนๆสนใจเรื่องของการวิ่งจริงๆ เน้นวิ่งโดยเฉพาะผมยังเชียร์ Amazfit Balance 2 นะครับ เพราะว่าด้วยตัวเรือนที่มีน้ำหนักเบา มีสายที่สามารถเปลี่ยนได้ใส่นอนสบายกว่า ตัวนี้ ใส่วิ่ง ครบจบเลยนะครับ วิ่ง trail วิ่งถนนอะไรได้หมด แล้วก็ที่สำคัญคือราคาไม่แรงเท่าตัวนี้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสาย outdoor นะครับ สายกิจกรรมลุยสุดๆ ตากแดด ตากฝน ทุลักทุเลทริป อะไรก็ตามแต่ตัวนี้ผมว่าดีกว่าแน่นอนนะครับ ถึกบึกบึนวัสดุดีกว่า เพราะว่าตัวเฟรมเนี่ยเป็นไทเทเนียมอลลอยแถมหน้าจอเนี่ยเป็นกระจก sapphire นะครับ ซึ่งกันรอยขีดข่วนแบบดีมากๆ หลังจากที่ลองมาแล้ว และนี่ก็เป็นรีวิวของเจ้า Amazfit T-Rex 3 Pro เรือนนี้นะครับ หลังจากที่ทดลองใช้มา 1 เดือนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถไปซื้อได้ที่ Amazfit Official Store นะครับ หรือว่าตัวแทนจำหน่ายร้านค้าทั่วประเทศ วันนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ลองดูแล้วกันว่าใช้แล้วเป็นยังไงชอบไม่ชอบยังไง ถ้าเกิดใครลองแล้วลองคอมเมนต์มาบอกข้างล่างตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามกับผมเต้ยwhere2run นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ